Oh, let's do the morning exercise, exercise, exercise. Let's do the morning exercise. Here we go. Stretch your arms and stretch way out. Stretch your arms again. Now arms at your side like a soldier. Oh, let's do the morning exercise, exercise, exercise. Let's do the morning exercise. Here we go. Clap your hands and stamp your feet. Clap your hands again. Now arms at your side like a soldier. Oh, let's do the morning exercise, exercise, exercise. Let's do the morning exercise. Here we go. Clap your hands and hop like a bunny rabbit. Clap your hands again. Hop like a bunny rabbit. Oh, let's do the morning exercise, exercise, exercise. Let's do the morning exercise.
สวัสดีตอนที่เราเจอกัน สวัสดีครับ สวัสดีตอนที่เราพบกัน สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี คำนี้ที่เราใช้กันทุกวันทักกันว่าสวัสดี ยกมือซ้าย ยกมือขวา นำมาประนมกันไว้ตรงหน้า เร็วๆอย่ารอช้า ส่งยิ้มแล้วพูดคำว่าสวัสดี
คืออะไร สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีตอนที่เราเจอกัน สวัสดีครับสวัสดี ตอนที่เราพบกัน สวัสดีค่ะสวัสดี สวัสดี คำนี้ที่เราใช้กันทุกวันทักกันว่าสวัสดี ยกมือซ้าย ยกมือขวา นำมาประนมกันไว้ตรงหน้า เร็วๆอย่ารอช้า ส่งยิ้มแล้วพูดคำว่าสวัสดี
นี่สวัสดีครับสวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนี่สวัสดีกับเช้าวันพฤหัสบดีที่เท่าไหร่เอ่ย
สีส้ม
นะ อ้าวเช้าวันพฤหัสกับวันที่ยี่สิบสองเดือนกรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี่กับบรรยากาศ หลังฝนตกว้าวเช้านี้ฝนตกแต่เช้าเลย
ด้วย
เด็กๆนอนสบายเลยใช่ไหมเอ่ย นี่เห็นไหมเช้านี้ฝนตกสบายนอนสบาย
สบายค่ะ
อ่านอนสบายหลับสดชื่นตื่นขึ้นมาเจอกับคุณครูก้องนี่ตอนเช้าเลย <laughs> เช้านี้ใครตื่นขึ้นมาล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำนะบ้างเอ่ยยกมือขึ้นหน่อย ว้าว นี่แล้วเช้านี้ใครตื่นขึ้นมา ทานอาหารเช้าดื่มนมแล้วบ้างยกมือขึ้นหน่อย ว้าว เยี่ยมยอดเลยเก่งมากๆเลยเห็นไหมเด็กๆเตรียมพร้อมที่จะเรียนรู้กิจกรรมสนุกๆของคุณครูกับของโรงเรียนเยอะแยะเลยเห็นไหม
ค่ะ แต่คุณครูไอรินนะคะ
ว้าว
ครูก้องแต่คุณครูไอริน
นี่เห็นไหมว้าว สดชื่นเลยบรรยากาศสดชื่นนี่เพื่อนๆของเราเห็นไหมเมื่อไหร่เราจะได้มาเจอกันนะ นี่
ค่ะค่ะค่ะ
ใช่ใช่ใช่ <laughs> อีกไม่นานอีกไม่นานกูก้องหวังว่าอีกไม่นานถ้าเชื้อโรคโควิดของเราเริ่มน้อยลงน้อยลงแต่ตอนนี้ช่างไม่น้อยเหลือเกินโควิดของเราเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นโอ้ น่ากลัวจริงๆเลย เห็นไหมเชื้อโรคโควิดแต่เราไม่ต้องกลัวนะเด็กๆเราไม่ต้องกลัวเราอยู่ที่บ้านนี่เราอยู่ที่บ้านเราถ้าเราไม่จำเป็นจริงๆเราไม่ออกนอกบ้านนะครับเด็กๆช่วงนี้นี่เราไม่ออกนอกบ้านถ้าเราออกไปข้างนอกเราจะต้องสวมใส่อะไรนะครับ สวมใส่อะไรเอ่ย
แม่
อ่าถูกต้องเลย
แม่
เราจะต้องสวมใส่แมสสวมใส่เฟสชิลด์ ให้เรียบร้อยเลยป้องกันเพราะว่าเชื้อโรคเนี่ยมันมากับอากาศแล้วนะตอนเนี้ย มันไม่ใช่มาจากน้ำลายหรือ อะไรเดียวนะมันมากับอากาศนะมันเป็นสายพันธุ์ใหม่ที่สอดแทรกมากับในอากาศมันลอยมาลอยมา ถ้าเด็กๆไม่ได้สวมใส่แมสออกไปข้างนอกที่คนเยอะแยะ มันก็จะเข้าไปในจมูก
สายพันธุ์เดลต้า
อ่าสายพันธุ์เดลต้าเก่งมากโอ้โห นี่เห็นไหม นี่เป็นสายพันธุ์อันตรายที่มาจากประเทศอินเดียนี่เห็นไหมแล้วอยู่เยอะเลยแถวแถวจตุจักร นี่เห็นไหมเขต
มาจากอากาศที่ไม่ดี
ใช่มากับอากาศที่ไม่ดีที่คนเยอะๆอยู่ในห้างอยู่ในห้องแอร์ที่คนหนาแน่นแออัดกันนี่เห็นไหมเชื้อโรคอันนี้ก็จะลอยมากับอากาศนี่ อ่าถ้าไม่จำเป็น
ใช่ เวลาใครออกไปเล่นน้ำฝน
เราไม่ออก
และก็จะมีเชื้อโรคมา
ใช่ เก่งมากนะครับแล้วเราก็ไม่ออกไปเล่นน้ำฝนด้วยช่วงนี้เราจะต้องดูแลสุขภาพ
ถ้าไปเล่นน้ำฝนเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวป่วยแล้วก็ไม่สบายค่ะ
ใช่ เพราะถ้าเราไปเล่นน้ำฝนก็จะป่วยแล้วเด็กๆทราบไหมเอ่ยนอกจากเราไม่ไปเล่นน้ำฝนแล้วนะเราก็จะต้องกินผักกินผลไม้ด้วยใครกินผักบ้างเอ่ยยกมือขึ้นหน่อย
ได้ กินกินค่ะ
โอ้
กินเยอะมากเหมือนกัน
ผักใครกินผลไม้บ้างเอ่ยยกมือขึ้นหน่อย โอ้ เยี่ยมยอด กินผักกินผลไม้เด็กๆมีร่างกายมีสุขภาพที่แข็งแรงนอกจากเด็กๆจะกินผักกินผลไม้แล้วเด็กๆจะต้องออกกำลังกายด้วยนะว้าวเด็กๆจะต้องออกกำลังกายด้วยนี่เห็นไหมเป็นยาวิเศษอีกหนึ่งอย่าง นอกจากเรากินผักกินผลไม้ดื่มนมแล้วเราจะต้องออกกำลังกายเดี๋ยววันนี้คุณครูก้องจะชวนเด็กๆไปออกกำลังกายกันดีไหมครับ ดี นี่เด็กๆพร้อมกันหรือยัง
ดีค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วทั้งหมดยืนเลยยืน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 
พร้อมแล้วค่ะ
ก่อนที่เราจะไปออกกำลังกายเดี๋ยวเราไป warm up กันก่อนนะครับเด็กๆทุกคน warm up ออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายยืดกล้ามเนื้อกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเต้นแอโรบิกพร้อมๆกันนะครับ อ่า อ่าเดี๋ยวเรามายืนออกกำลังกายพร้อมๆกัน อ่าเด็กๆพร้อมไหมครับ พร้อมแล้วท่าที่หนึ่งท่าที่หนึ่งเด็กๆเอามือจับเอว เอามือจับเอวแล้วก็หมุนเป็นวงกลมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครับเก่งมากต่อไปหมุนคืนไปทางเดิมครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
Low power.
เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าต่อไปมือแตะไหล่ครับมือแตะไหล่มือแตะไหล่หัวไหล่ของเรานี่ หมุนนะครับหมุนไปข้างหน้าก่อนหนึ่ง สองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ้าวต่อไปหมุนกลับข้างหลังหนึ่ง
Low power.
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ้าวต่อไปขาของเรานะเอามือจับหัวเข่าเลยยื่นงอสลับกันแบบนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
Low power.
เจ็ด แปด เก้า สิบอ้าวต่อไปสะบัดขานะครับสะบัดขาไปข้างหน้าเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเค อ้าวเดี๋ยวรอบต่อไปเราไปเต้น แอโรบิก
Low power.
พร้อมๆกันโอเคไหมครับ อ่าเดี๋ยวขอเสียงเพลงหน่อยเสียงเพลงอยู่ไหนนะ เสียงเพลงอยู่ไหนนะพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไป
A Careguante le gusta la cachimba, le jala la cachimba, le gusta la cachimba, le jala la cachimba, le gusta la cachimba, le jala, le gusta la cachimba, le jala, le gusta la cachimba, le jala, le gusta, le gusta la cachimba, le jala, le jala, le gusta, le gusta la cachimba, le jala, le jala, le gusta la cachimba, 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 le jala.
Chimba le jala la cachimba, le gusta la cachimba, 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 le jala la
ขา
Le gusta la cachimba, le jala la cachimba, le gusta la cachimba, le jala la cachimba.
กระต่ายกับเต่าด็อกเด็กด็อกเด็ก
ใช่
ด็อกเด็กด็อกเด็ก ด็อกเด็กด็อกเด็กกระต่ายกระต่ายกระต่ายกับเต่าด็อกเด็กด็อกเด็กกระต่ายกับเต่าด็อกเด็ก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 
ตรงนี้สิ
เหมือนก่อนหน้านี้มันขึ้น low battery ค่ะครูก้อง
อ๋อ ครับ มาแล้วมาแล้ว
คุณครูหายแล้ว
ไม่ได้ยินเสียงครับ
เหมือนคุณครูไม่อยู่ใช่ไหมเกต อ้าวเกตเปิด
ขี้มูก
อ้าวแบตเตอรี่
ขี้มูกขี้มูกขี้มูก
เกต
แบตครูอ่อน ครูคงกำลังแก้ค่ะ
ตอนนี้เด็กๆได้ยินเสียงคุณครูก้องไหมครับ ได้ยินหรือยัง
ได้ยินชัดแล้วค่ะ ได้ยินชัดค่ะ
ตอนนี้เพิ่งได้ยินค่ะ
โอเค
ได้ยินครับ
ครับผมไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันใหม่เลย เดี๋ยวเราไปเต้นใหม่เต้นใหม่เต้นใหม่
<laughs>
เอา
กระต่ายกับเต่าดอกแดก ดอกแดกดอกแดก ดอกแดกดอกแดกกระต่ายกระต่ายกระต่ายกับเต่าดอกแดกดอกแดกกระต่ายกับเต่าดอกแดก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 กระต่ายกับเต่าดอกแดกดอกแดก
ตาม
E I E I O
นี่ข้างล่างแล้ว E I O
E I E I O ตรงนี้ก็กาบกาบตรงนั้นก็กาบกาบนี่ก็กาบนั่นก็กาบนี่ก็กาบกาบรถไฟบอกเที่ยวในป่า E I E I O E I E I O E I E I O
อ้าวมือเริ่มตบ สลับกันนะ
หมุนมือ
รถไฟบอกเที่ยวในป่า
มือ มือ
E I E I O E I E I O E I E I O E I
เห็นไหม มือ
เยี่ยมยอดเลยเก่งมาก
บน หมุนข้างล่างตบบนหมุนล่างตบบน หมุนล่างตบบน
อ้าว เริ่มแกว่งแขน สะบัดมือ
ยกเอวยกยกเอวลูกยกเอว สลัดมือยกเอว มือ มือมือ
ต่อไปจับแขนสลับกันนะ
รถไฟบอกเที่ยวในป่า E I E I
เออเออ
ทางในฟาร์มเขาเป็นฝูงหมา E I E I O ตรงนี้ก็ฮีฮีตรงนั้นก็ฮีฮีนี่ก็ฮีนั่นก็ฮีทุกที่ก็ฮีฮีรถไฟบอกเที่ยวในป่า
มือนะ เอามือ
E I E I O
แบบคือยืนยืนยืน
E I E I O
ยืน มือ
E I E I O
เยี่ยมเก่งมาก
รถไฟบอกเที่ยวในป่า
เออทำมือ
E I E I O
เออ
E I E I O
เออ
E I E
สวัสดี
ไปขยเยกขยเยกไปเท้า
อ่ะดีๆเก่งเลย ดูก็เก่งเก่งนะเก่ง เก่ง เออเก่งลูกนะเก่งเออเก่ง เก่ง
เยี่ยมยอดเลย
เก่ง เก่ง เก่งเออ เก่ง เออเก่งมากเลยโรบอทเก่งจังเลยโรบอทได้หมดเลย โรบอททำได้หมดเลยเนี่ยนี่ดูหลานก็เก่งด้วย
อ้าว สวัสดีสวัสดี
เออสะบัด มือด้วยมือด้วย สะบัดมือด้วย มือด้วยสะบัดมือด้วย เออ
ปรบมือให้กับตัวเองหน่อย
มือมือมือ
โอ้เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆทุกคน เป็นยังไงบ้างให้พัก
อ่านั่งลงลูกนั่งลงคือนั่งแล้ว
ให้พักดื่มน้ำแป๊บหนึ่งให้พักดื่มน้ำแป๊บหนึ่งนี
น้ำไหมให้ยายเอาน้ำไหมเอาไหม
่
ไม่เอานะ
ว้าว
อ่าไม่เอา
เป็นยังไงกันบ้างเหนื่อยไหมครับ ไม่เหนื่อยนี่เห็นไหม
เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อย
เด็กๆได้ออกกำลังกายกับครูก้องตอนเช้านี่เด็กๆก็จะมีสุขภาพที่เป็นยังไง แข็งแรงนี่แข็งแรง แล้วตอนนี้ คุณครูก้องขอฝากนี่ขอฝากอะไรเอ่ย ขอฝาก เพจดีๆนี่เพจดีๆเพจสนุกสนุกของโรงเรียนด้วยนะครับนี่มีกิจกรรมวิทยาศาสตร์ ศิลปะว้าว ใครอยากเล่นศิลปะวิทยาศาสตร์ที่บ้านบ้างเอ่ย นี่ไปดูกันเลยนะในเพจนะในเพจนะไปดูลองบอกคุณพ่อคุณแม่ลองไปดูที่บ้านต้นไม้ มีกิจกรรมสนุกสนุกเลยแล้วตอนนี้นอกจากมีกิจกรรมวิทยาศาสตร์ศิลปะสนุกสนุกเล่นที่บ้านแล้วยังมีเมนูอร่อยอร่อยอีกไปส่งถึงหน้าบ้านเลยใครอยากกินอาหาร รสชาติของโรงเรียนบ้างเอ่ยยกมือขึ้นหน่อยว้าวนี่เห็นไหมวันนี้เป็นเมนูอะไรนะวันนี้เป็นเมนูข้าวหมูทอดว้าว ใครอยากกินหมูทอดบ้างเอ่ยยกมือขึ้นหน่อย ว้าวอยากกินหมูทอดนี่ต้องบอกคุณแม่นะ นี่สั่งในเพจเลยในเพจปิ่นโตบ้านต้นไม้นี่โรงเรียนของเราทำอาหารไปส่งถึงหน้าบ้านเลยทีเดียวนี่รสชาติอร่อยอร่อยมีทั้งอาหารของเด็กๆและของคุณพ่อคุณแม่ด้วย นี่นะ วันนี้กิจกรรมสนุกสนุก ของคุณครูก้องก็มาถึงช่วงท้ายของชั่วโมงแล้วนี่ เด็กๆอย่าลืมนะคุณครูก้องบอกแล้วให้เด็กๆไม่ออกไปนอกบ้านถ้าไม่จำเป็นจริงๆโอเคไหมครับถ้าเด็กๆออกไปเด็กๆจะต้องสวมใส่อะไรนะครับ สวมใส่แมสอ่าใส่เฟซชิลล้างมือบ่อยๆนะครับไม่ว่าเด็กๆจะทำอะไรอยู่ที่บ้านก็แล้วแต่เด็กๆเล่นของเล่นเด็กๆจับลูกบิด เข้าห้องน้ำเด็กๆก็จะต้องล้างมือบ่อยๆอาจจะล้างกับเจลแอลกอฮอล์หรือ น้ำสบู่ก็ได้นะครับเด็กๆทุกคนนะคุณครูก้อง หวังว่าเชื้อโรคโควิด ก็จะหายไปแน่นอนถ้าเราช่วยกันคนละไม้คนละมือแล้วเราก็จะได้กลับมาเรียน ที่โรงเรียนและได้เจอเพื่อนๆด้วยสำหรับวันนี้กิจกรรมสนุกๆของคุณครูก้อง เสร็จสิ้นกันเพียงที่เรียบร้อยแล้วเรามาเจอกันใหม่ในวันพฤหัสหน้านะครับนี่เวลาเดิมเก้าโมงตรงสำหรับวันนี้ แทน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 
วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอ มืออำลา พบเธอด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ้าโบกมือ bye bye วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอ มืออำลา พบเธอด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ้าโบกมือ bye bye
อย่าลืมดูแลสุขภาพให้ร่างกายของเราของเราแข็งแรงและไม่ออกไปเล่นน้ำฝนนะครับสำหรับวันนี้คุณครูก้องขอขอบคุณ
สวัสดีครูด้วยสวัสดีคุณครู
ขอบคุณครับขอบคุณค่ะเด็กๆทุกคนนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับบ๊ายบา
ขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณครับ
ย
คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา
บ๊ายบาย
พบเธอด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า
ถูกแล้ว
ยิ้มกันหน่อยสิจ้าโบกมือ bye bye
ไม่ได้เปิดกล้องลูกหลานก็ไม่ได้เปิด